อุ้ยอุ้ยใครมา อุ้ยอุ้ยใครมา ใครมาลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Toi, tu viens d'arriver ou?
พี่ภูมิ พี่ภูมิเหรอ พี่ภูมิเหรอลูก ฮะ พี่ภูมิมาเหรอลูก ฮัลโหลคิตตี้ Viens, dis bonjour, viens. Viens, dis bonjour พี่ภูมิ อืม โอ้
Tu me connais, pourquoi t'as peur?
ลุกขึ้น
Toi, t'es douce, hein? Toi, t'es doux, hein?
เอ้ยขวัญใจ
Toi, t'es doux, hein?
พี่ภูมิเหรอลูก หวีผม
Toi, t'es doux, hein?
นอนลงลูกนอนลงหวีผม หวีผมโอ้พี่ภูมิหวีผมให้ซิดนีย์เหรอลูก อืม อืม เอ้ยแบบละ
Je veux pas que se brosser.
เวลาเฮ้ย โอ้ ça c'est bien ซิดนีย์ นะอยากเล่นด้วย ชอบแล้ว แจ็คซีเล่นแจ็คซีหวีผม เก่งไม่มีใครเกินเลยซิดนีย์ โอ้ย เก่งไม่มีใครเกินเลยซิดนีย์ เป็นมาลูก หวีผมกับแม่ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ซิดนีย์เองค่ะ ออสติน how are you ไหนสวัสดีออสตินสิ ออสติน ออสตินชอบซิดนีย์หรือเปล่า ซิดนีย์สวยนะซิดนีย์สวยไหมคะคิดอันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน แมว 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 ซิดนีย์รักหมาม่าไหม ซิดนีย์รักเอวรักหมาม่าใช่ไหมคะ หมาม่าก็รักซิดนีย์หมาม่าก็รักซิดนีย์นะ รักพี่ภูมิด้วยพี่ภูมิดู ซิดนีย์ดูพี่ภูมิหน่อย ซิดนีย์รักพี่ภูมิไหมคะ ซิดนีย์รักพี่ภูมิไหม บ่ปาก พี่ภูมิอยู่ไหน พี่ภูมิ ซิดนีย์รักพี่ภูมิไหม เอว จูบกัน bye bye ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ซิดนีย์ขอลาไปแล้วซิดนีย์จะไปกินข้าว ซิดนีย์ไปกินข้าว